สวัสดีค่ะเช้านี้เจอกันที่เพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ เราจะพา มาแนะนำรถรุ่นนิยมนะคะเป็น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ดี ที คันนี้ขายเป็นเงินสดนะคะ สภาพสวยๆเลย คันนี้เช็คให้ไว้รอบคันแล้วนะคะ พร้อมใช้งาน ขายเป็นเงินสด ผ่านธกสนะคะ หรือว่าสดเงินในกระเป๋าลูกค้าได้นะคะ เปิดขายเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ในการ ซื้อสินค้าของเราได้ หรือว่าอยากขอคลิปวิดีโอการทำงานนะคะ หรือว่าอยากขอรูปสี่มุมนะคะ แอดไลน์นะคะ หรือทัก inbox เข้ามาในเพจได้เลยนะคะ สำหรับรถรุ่นนี้นะคะ เรา จัดขายเป็นเงินสดอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถผ่อนได้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่เป็นลูกค้าธกสนะคะ หรือว่ามีเงินสดในกระเป๋านะคะ ก็ลองสอบถามเข้ามากันได้นะคะ เช็คเก็บรายละเอียดไว้ให้รอบคันพร้อมใช้งานสวยๆค่ะ โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หก เก้า หนึ่ง สี่ สาม แปด จ้า เจอกันนะคะ ทดลองขับได้ที่ตำบลกรุงเก่าอำเภอท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ